ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวท้ายสั้นแม่เหล็กพับได้นะครับจากแบรนด์ควายบินนะครับ วันนี้มาติดตั้งให้ดูกับ Kawasaki Ninja 400 นะครับ
ซึ่งตัวนี้จะสามารถใส่ได้กับรถทุกรุ่นเลยไหมครับ
สามารถใส่กับรถทุกรุ่นได้นะครับตัวนี้ บางตัวอาจจะต้องใช้ขาแรปเตอร์นะครับที่มันตรงรุ่นนะครับ
ซึ่งขาอะแดปเตอร์ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับสำหรับแต่ละรุ่นเนาะตัวนี้ลักษณะเด่นจะมีอะไรบ้างครับ
ลักษณะเด่นนะครับเป็นสีดำนะครับกันสนิมนะครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นสี Powder Coat เนาะก็สังเกตที่ชิ้นงานจะเป็นแบบทรายๆเม็ดๆแบบนี้นะครับผมก็ป้องกันการเกิดสนิมได้1,000,000%เลย
ใช่
ในชุดจะแถมอะไรให้บ้างครับ
ในชุดนะครับจะแถมเป็นตัวไฟ2ป้ายนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นชุดน็อตยึดท้ายแม่เหล็กนะครับ แล้วอีกตัวนะครับเป็นขายึดไฟเลี้ยวนะครับ
ซึ่งขายึดไฟเลี้ยวตัวนี้สามารถใส่ได้กับไฟเลี้ยวแต่งทุกแบบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้เวลาขับไปนานๆจะมีปัญหาเรื่องร่วงลงไปไหมครับผม
ตัวนี้จะไม่มีปัญหานะครับเรื่องร่วงนะครับตัวนี้เป็นแม่เหล็กแรงดูดสูงนะครับ
ก็สามารถรองรับแรงกดได้ถึง5กิโลเลยนะครับผม
ใช่ครับ
เวลาพับจะเป็นยังไงบ้างครับ เวลาพับก็จะอยู่ในลักษณะนี้เลยนะครับผมก็ ติดยัดซุ้มสวยงามนะครับทุกคน เวลาติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนจะเป็นลักษณะยังไงครับผม
ประมาณนี้นะครับ
เวลาเราติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วครับผมก็จะอยู่ในลักษณะนี้เลยนะ ก็ค่อนข้างสวยงามนะครับผมดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ
แต่ ใช่
ก็สำหรับใครนะครับผมที่มองหาท้ายสั้นแต่งใหม่ๆอยู่นะทางร้านอยากจะแนะนำนะครับผมท้ายสั้นจากแบรนด์ควายบินนะครับผมเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับวันนี้ทางร้านขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ